สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆ คนนะคะ มื้อนี้จ้า มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะ ในตอนเช้าๆ เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เป็นวันเสาร์นะคะ วันหยุดของไผหลายๆ คนค่ะทุกคน ลำไยพามาอัปเดตถั่วพูนะคะเนาะ งามๆ ค่ะทุกคน เบิ่งแหน่ ฝักใหญ่เลยค่ะทุกคนนี่ อันนี้ลำไยเก็บไว้เนาะค่ะเนาะ ถ้าทำพันธุ์ค่ะทุกคน เพราะว่าอันนี้เพิ่นแก่เนาะค่ะเนาะ เก็บกินบ่ทันค่ะทุกคน <laughs> งามๆ ค่ะทุกคน ฝักแบบอย่างใหญ่เลยค่ะทุกคน ลำไยละออนซอนแฮงค่ะ เพิ่นอุดมสมบูรณ์นะคะเนาะ นี่ค่ะ ผักใหญ่ เอ้ย ฝักใหญ่มากเลยค่ะทุกคนนี่ ก็เลยว่าสิเอาไว้ทำพันธุ์นะคะเนาะ เพราะว่าเฮากินบ่ทันนะคะทุกคน ถ้าเฮาเก็บไปมันก็กินบ่ได้แล้วนะคะ เฮาก็เลยเอาไว้ถ้าทำพันธุ์ค่ะทุกคน ฝักใหญ่เลยค่ะ บักถั่วพูค่ะทุกคน เอากินกับส้มตำนะคะ กับน้ำพริกนะคะ น้ำพริกปลาทูนะคะ น้ำพริกปลาช่อนจั่งซี้นะคะ แจ่วเห็ดจั่งซี้ค่ะทุกคน ก็แซ่บค่ะทุกคน บักถั่วพูนะคะเนาะ เป็นผักเคียงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้หน่วยเพิ่นแก่นะคะเนาะ ลำไยก็เลยเก็บไว้เลยค่ะ ไว้ถ้าทำพันธุ์นะคะเนาะ ก็เลยมาถ่ายอัปเดตให้พี่น้องมาเบิ่งนำกันค่ะ มารับชมนำกันค่ะทุกคน ในตอนเช้าๆ ของวันเสาร์นะคะ บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน ตอนเช้าเพิ่นก็มีหมอกลงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ฝักเพิ่นเริ่มแก่เต็มที่แล้วค่ะทุกคนนี่ ใบเพิ่นก็เริ่มแก่แล้วเนาะค่ะเนาะทุกคน นี่ค่ะ ฝักใหญ่ ฝักแบบว่าสมบูรณ์มากค่ะทุกคน บักถั่วพูเนาะ พุ้นน่ะ ดกดกค่ะทุกคน ย้อยยำยางอยู่ค่ะ <laughs> บักถั่วพูนะคะ ย้อยยำยางค่ะ เนี่ย อันนี้ฝักเพิ่นนะคะเนาะ ตัวเต็มที่นะคะ ฝักใหญ่ เริ่มแก่เต็มที่แล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ ผักปลอดสารพิษเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้สองหน่วย สองฝักนี่ก็กำลังพอดีกินค่ะทุกคนนี่ อันนี้สองฝักนี่กินได้ค่ะนี่ นะคะ อันนี้เก็บได้เลยค่ะนี่ คันอันใดบ่ทันได้แก่นะคะเนาะ นี่คือจั่งหน่วยเพิ่นจะเป็นสีออกเขียวอ่อนๆ นะคะ อันนี้ก็คือกินได้ค่ะทุกคน กำลังพอดีกินนะคะ หน่วยอ่อนกำลังพอดีกินเลยนะคะเนาะ นี่ค่ะ คือจั่งหน่วยนี้คือกันค่ะ แต่อันนี้แก่นะคะ ถ้าเป็นเขียวเต็มที่นี่เพิ่นก็จะแก่ ก็คือกินบ่ได้ค่ะ ถ้าเป็นเขียวๆ แนวนี้ ก็คือเริ่มแก่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือเอาไว้ขยายพันธุ์นะคะ เอาไว้ขยายพันธุ์เฮ็ดแนวต่อไปนะคะเนาะ เราจั่งบ่ได้ซื้อเมล็ดนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย ฝักเพิ่นใหญ่แล้วก็อุดมสมบูรณ์ ฝักสมบูรณ์มากเลยค่ะทุกคนนี่ เบิ่งแหน่ ลำไยอ่อนซ้อน ฝักสมบูรณ์มากค่ะ บักถั่วพู อื้อหือ อ่อนซ้อนนะคะเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นแหน่ ฝักใหญ่ฝักงามค่ะ อันนี้จะเป็นฝักอ่อนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือสามารถกินได้เลยค่ะ เราก็เด็ดไปกินได้เลยนะคะเนาะ นี่ส่ำนี้กำลังพอดีกินค่ะทุกคน นี่ ยำกรอบๆ อันนี้คือกันค่ะทุกคน อันนี้ก็กำลังพอดีกินค่ะทุกคน นี่จะเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ อันนี้ก็พอดีกินเด้อค่ะ บักถั่วพู ดกมากค่ะทุกคน หน่วยดกนะคะเนาะ เนี่ย อันนี้ก็พอดีกินอยู่ค่ะ หน่วยข้างใต้เนาะ แต่ว่าอันเทิงๆ นะ ก็เริ่มแก่แล้วค่ะ อันเทิงๆ เฮาสิเอาไว้ถ้าเฮ็ดพันธุ์เนาะค่ะ เฮ็ดแนว หน่วยข้างใต้ยังกินได้อยู่นะคะเนาะ ดกมากค่ะทุกคน นี่ค่ะ เนี่ยฝักอย่างใหญ่ค่ะทุกคน บักถั่วพูปลูกง่ายค่ะทุกคน ปลูกง่ายๆ นะคะเนาะ ดูแลรักษาก็ง่ายค่ะทุกคน นี่เนาะค่ะเนาะ หน่วยนี่งามนะคะ พอดีกินนะคะ ถั่วพลูสวยๆ งามๆ นะคะเนาะ นี่ค่ะ หน่วยนี้ก็เริ่มแก่แล้วค่ะทุกคน อันนี้เราเอาไว้ทำพันธุ์ค่ะ สิเบิ่งบ่ยากนะคะ อันใดที่เป็นสีเขียวเข้มนะคะ คือจั่งซี้ สีเขียวเข้มจั่งซี้ เราก็คือกินบ่ได้ เราจับเบิ่ง เราก็รู้จ้ะ จับเบิ่งสิมันแข็งๆ จั่งซี้ เราก็เอาไว้ทำพันธุ์เลยค่ะทุกคน เรากินนำบ่ทันเนาะค่ะเนาะ ลำไยก็ได้เด็ดไอ้หน่วยที่อ่อนๆ เพิ่นน่ะค่ะ เด็ดไป พอกินเนาะค่ะเนาะ ถ้าอันใดเรากินบ่ทันเราก็เอาไว้ถ้าทำพันธุ์ แล้วก็เอาไปแจกหมู่แจกพวกนะคะเนาะ ให้เพิ่นไปปลูกค่ะ หน่วยใหญ่ค่ะทุกคน เป็นพันธุ์ใหญ่พันธุ์งามเลยค่ะ บักถั่วพูพันธุ์นี้เนาะ กินแซ่บพร้อมค่ะ กรอบนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นต้นบักสีดาเนาะค่ะเนาะ บ่ได้อัปเดตโดนค่ะทุกคน <laughs> ต้นบักสีดาเพิ่นกำลังแตกกิ่งนะคะ ที่ยายซื้อตรงงานเกษตรนั่นแหละค่ะทุกคน ที่ลำไยถ่ายให้เบิ่งเนาะ อันนี้จะเป็นบักสีดาใจแดงนะคะทุกคน ตอนแรกเพิ่นเกิดดอกเด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ร่วงเนาะ มันบ่จับดอกค่ะทุกคน เพราะว่าเพิ่นกำลังหน่วย ต้นน้อยอยู่ค่ะ นะคะ บักสีดาใจแดงค่ะทุกคน อันนี้ก็บักถั่วพูนะคะ มาถ่ายอีกรอบหนึ่งนะคะเนาะ อยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เพิ่นก็ดกคักค่ะทุกคน นี่หน่วยใหญ่ นี่หน่วยเขียวๆ เลยค่ะนี่ทุกคน หน่วยเขียวๆ หน่วยเขียวจัดนะคะ อันนี้คือแก่จัดแล้วค่ะทุกคนนี่ นี่นะคะ เก็บไปถ้าทำพันธุ์ อุ๊ย ได้หลายเด้อนี่ค่ะทุกคนนี่ คันเราปลูกเต็มพื้นที่เต็มบริเวณนี่ อุ๊ย ได้ขายเลยค่ะทุกคน นะคะนี่ ดกมากค่ะทุกคน ย้อยยำยางเลยค่ะทุกคนนี่ กินนำบ่ทันนะคะ อันไหนที่มันอ่อนหน่วยอ่อนๆ นะคะ ลำไยก็ฟ้าวเก็บไว้เลยค่ะ เก็บแช่ตู้เย็นไว้ค่ะทุกคน คันบ่ได้มีเวลากินลำไยก็เก็บแช่ตู้เย็นไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้เพิ่นแก่คักนี่ เราก็กินบ่ได้ ก็เสียดายนะคะทุกคน เพราะว่าลำไยเลิกงานดึกทุกมื้อนะคะเนาะ สั่วสิมาฮอดจั่งซี้นะคะ ดึกเราก็บ่ได้มาเก็บ นี่ค่ะทุกคน ลำไยปลูกอ้อมไอ้ต้น <laughs> บักอิหยังกะล่ะ บักไอ้ทุเรียนนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นต้นบักทุเรียนเนาะ ก็สิอยู่ใกล้ๆ นะคะ อยู่ใกล้ๆ กันกับต้นบักทุเรียนนะคะทุกคน ต้นบักทุเรียนก็เริ่มงามเริ่มใหญ่นะคะทุกคน ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นบักเงาะนะคะเนาะ อัปเดตต้นบักเงาะเพิ่นก็กำลังป่งนะคะ กำลังป่งยอดนะคะ อันนี้มีน้ำค้างนะคะ ตอนเช้าสิมีน้ำค้างตกใส่ใบเพิ่นนะคะเนาะ น้ำค้างตกใส่ใบไม้ ตกใส่ยอดหญ้านะคะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นบักเขือพวงนะคะเนาะ บักเขือพวงก็แก่เบิดแล้วล่ะค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นดอกเพิ่นเนาะ อีกชุดหนึ่งกินนำบ่ทันค่ะ นี่ค่ะ <laughs> อันนี้เพิ่นเริ่มแก่แล้ว บ่ได้มาเก็บนะคะ เพิ่นแก่แล้วเนาะ ก็เลยเอาไว้ ก็ให้เพิ่นสุกคาต้น ให้เพิ่นแห้งคาต้นเลยค่ะทุกคน พอแห้งจักหน่อยแล้วลำไยก็สิเอาไว้ถ้าทำพันธุ์เนาะ นี่ค่ะทุกคน มาเห็นดอกไม้ดอกหญ้านะคะเนาะ ดอกหญ้างามๆ ค่ะทุกคนนะคะ ข้างในเพิ่นนี่สิมีอันหมอกนะคะ หมอกตกใส่เพิ่นนะคะ น้ำหมอก น้ำหมอกตกใส่งามๆ ค่ะทุกคน นี่ค่ะ เป็นภาพที่สวยงามมากเลยค่ะ ดอกไม้เนาะ ดอกหญ้า สีเหลืองอ่อนๆ ค่ะทุกคน มีสีเหลืองอ่อน อันนี้จะเป็นสีขาวนะคะ สวยเนาะค่ะเนาะ มีน้ำค้างตกใส่นำนะคะทุกคน น้ำค้างตกใส่ยอดหญ้า ตกใส่ดอกไม้ ตกใส่ดอกหญ้านะคะ สวยงามมากค่ะทุกคน นี่ค่ะ สิมีน้ำค้างตกใส่ใบไม้ ลำไยมักมักค่ะ ลำไยมักเบิ่งเนาะ เขาเอิ้นว่าตกใส่ไอ้ใบหญ้านะคะทุกคน บรรยากาศตอนเช้าๆ เนาะค่ะเนาะ สดใสนะคะ สดชื่นมากเลยค่ะ เราตื่นขึ้นมาตอนเช้าๆ เนาะ เรามาเบิ่งต้นไม้ต้นไหลนะคะ บริเวณรอบบ้านนะคะ นี่ค่ะ ดอกสวยมากเลยค่ะทุกคน ดอกหญ้าอิหยังเนาะค่ะนี่ ผู้ใดรู้จักชื่อบ่คะนี่ เกิดเต็มทั่วบริเวณเลยค่ะทุกคนนี่นะคะ สีขาว อันนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะเนาะ เพิ่นมีสองแบบ มีสีขาวกับสีเหลืองค่ะทุกคน สีเหลืองก็งามนะคะ นี่ค่ะ นี่ลำไยมักตรงเนี้ย นี่ค่ะ พี่น้องเห็นบ่นี่ จะมีน้ำค้างนะคะ ตกใส่นะคะ ตกใส่ดอกไม้นะคะเนาะ งามงามค่ะทุกคน ค่ะ อันนี้จะเป็นอ้อยนะคะเนาะ อ้อยดำนะคะ กำลังงามเลยค่ะทุกคนนี่ อ้อยดำ อ้อยหวานนะคะ เฮาก็มาเฮ็ดน้ำอ้อยกินนะคะ น้ำอ้อยสดๆ นะคะ กำลังใหญ่กำลังงามเลยค่ะนี่ อ้อยดำเนาะค่ะเนาะ อันนี้เอามาจากพู้นเด้ค่ะ บึงกาฬพู้นเด้ค่ะนี่ นะคะ เบิ่งเพิ่นเป็นป่อง ป่องใหญ่ๆ ลำใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะ ป่องเพิ่นนะคะ พอเพิ่นแก่ได้ที่นะคะ เราก็เอามาปอก เรามาผ่าเปลือกออกนะคะ ตั้งแต่น้อยๆ เนาะค่ะเนาะ ทุกคนกัดกิน <laughs> จนแข้วออกเลยค่ะ <laughs> แต่ว่าแถวนี้เพิ่นก็สิบีบเอาน้ำเนาะค่ะเนาะ มีเครื่องนะคะ นี่ค่ะทุกคน ลำไยถ่ายใกล้ๆ ให้เบิ่งนะคะ โอ้ย ออนซอนคักค่ะทุกคน งามเนาะ สดชื่นค่ะ ดอกไม้ ดอกหญ้านะคะ อันนี้จะเป็นดอกตูมเพิ่นนะคะเนาะ ดอกหญ้า ยามมื้อเช้า อากาศดีๆ ค่ะ มื้อนี้อากาศดีมากเลยค่ะทุกคน ตอนเช้าๆ อากาศสดใส แจ่มใส เราตื่นมาตอนเช้านะคะเนาะ มาชมดอกไม้นะคะ ต้นไม้ใบหญ้ารอบบ้านนะคะ สีสวยมากเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาจิบกาแฟนะคะเนาะ มาจิบกาแฟชมวิวรอบบ้าน อู้ มีความสุขค่ะทุกคนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้น อิหยังก็ล่ะ ต้นผักกันจองค่ะทุกคน ต้นนี้อยู่หลังบ้านเนาะ ผักกันจองนะคะ กินกับตำบักหุ่ง เอามาลวก กินกับแจ่วกับป่นนะคะทุกคน เป็นผักเคียงนะคะเนาะ งามคือกันค่ะทุกคน นี่จ้าทุกคน อันนี้ดอกอิหยังคะทุกคน นี่เพิ่นเกิดอยู่ตรงป่าข่าเนาะค่ะ ของน้องใหญ่ นี่ค่ะ สวยเนาะ ดอกสีออกม่วงๆ อ่อนๆ สีม่วงๆ ออกสีชมพูนะคะทุกคน นี่ สวยมากค่ะทุกคน ดอกอิหยังเนาะค่ะนี่ สีงามเนาะ ดอกไม้ยามมื้อเช้าค่ะทุกคน สีหวาน สีงาม เบิ่งจั่งหนึ่งเพิ่นคือจั่งสีม่วงๆ เบิ่งจั่งหนึ่งคือจั่งสีชมพูนี่ล่ะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกบัวเนาะค่ะเนาะ เพิ่นกำลังสิบานตอนเช้านะคะ เดี๋ยวตอนสายๆ นะคะเนาะ เพิ่นก็สิบานเต็มที่เลยค่ะนี่ ดอกบัวอยู่หน้าบ้านนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ลำไยก็เอามาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยค่ะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ